วะเฮ้ย
โอ้ยผมวิ่งไวอ่ะ หมอวิ่งไวกว่า
บอสตัว
เพลงปลุกใจไหมเพลงปลุกใจไหม
จริงให้ผมถือธงไปเป็นหมอหรือไม่ต้อง
เป็นเป้านะถือธงนะ
ก็เป็นหมออ่ะ
รอรอตี
ไม่หรอกเงินมาแน่ถ้าเห็นหมออะตีนมาแน่
ตาคอปวิ่งช้าอ่ะยิงแตกกูจากคอปอ่ะแล้ว
เลยหนัก
หมอวิ่งไวนะ
เราเรานักสู้ไปเป็นหมอโอ้
เฮ้ย
หมอนี่ก็เก่งอยู่สแต็กต้นเกมเนี่ยเป็นมิกกี้เลดอะมีเพื่อนด้วย
นี่พอหมอนี่พอๆกับมีดิเกียเลยนะ
อืม
เอาแถวตอนแถวตอนเรียงหน้าหน้ากระดานยืนยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ไปยืนตรงนี้มาด้วย
เชียโคตรเท่ว่ะ
แล้วใครรู้ภาษาอังกฤษไหม
ผมครับ
คุณ
อะไรครับ
คุณคุณมาคุณมาแปลภาษาให้ผมหน่อยดิเนี่ยไม่ไหวแล้วว่ะผมไม่ผมมาแบบภาษาอังกฤษเกรดหนึ่งผมอะ
เดี๋ยวจัดไปน็อตทหารน็อต
Hello hello You you can talk to me in English. I can understand.
โอ้โห
โอเค เรามีล่ามคนใหม่แล้ว
ชัดเจนแล้ว
Very good.
But I I I can't really hear you. Can you speak louder, please?
แต่งตั้งให้เป็นทูต
น้องชายผมเองน้องชายผมเอง
เขาบอกว่าคุณเขาไม่ได้ยินคุณอ่ะ คุณเสียงเบา
ดังกันนะ
ดังขนาด
เขาถามเขาถามว่าเราจะเราจะ
ดังมากเลยนะ
เขาถามว่าเราจะเดินขบวนไปที่ไหน
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเขาเลยอ่ะ I can't hear anything.
ใครก็ใส่โล่มาสองอันกันแล้ว
ใช่ไหม
คุณลาเต้รับรองเหรอ
พี่ได้ยินเขาไหม หรือว่าแค่ผมที่ไม่ได้ยิน
มาขโมยมาแล้ว
เอามาผม
ไอ้พวกเราก็ faction เราก็สั่งแต่ faction เราไม่ต้องตามเขาแล้ว
เราเราต้องตามเขานั่นแหละ เพราะเขามีการสู้มากกว่า
เขาเยอะกว่า
เขาเยอะกว่าแต่เราเป็นกลุ่มน้อย เราเล่นของเราเราก็ตายเนี่ยครับ
เฮ้ยนี่ไงเขาเป็นหมีเราเป็นหมา
หมีกับหมา
หมาป่าเดียวดายกระโดดกัดคอ
หมาป่าที่ไหนวะตอนนี้หมาหมาชื่อว่าว่า
กัดคอ
วันวันไงใช่ไหมครับ
เพลงดีๆ แม่งเพลงดีๆพาเสียหมดเพลงเขาดีๆโอ้ย
ผมยังจำสปอนบ๊อบได้อยู่เลย
เกี่ยวสมันบ๊อบ
เขาเปิดเพลงสปอนบ๊อบตอนลบไง
อ๋อ ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้กัปตันนี่ก็จู่ๆจากเบรกก็เบรก
เรียนดิ
แซงเลย
Thank you.
ไอ้พวกนี้นี่ประหารได้หมด
เดี๋ยวยึดยึดฝั่งนี้แม่งยึดเนินเขาเรียบร้อยเลยเนี่ย
เออเราเดินเข่าตรงเนี้ย
ยังไงเนี่ย
มาก่อนเอาชัยภูมิก่อน
อ่า
ไอ้ทาสึใครเชิญการ์ดมึงมาวะเนี่ย
รู้สึก
ไอ้ทาสึใครไปเชิญการ์ดมันมา
ไหน
ไอ้ทาสึ
ผมเพิ่งสังเกตว่าพวกฝั่งเอาหุ้ยเขาก็คนแคร์มันเหมือนกันหมดนี่ว่ะ
จิ้มแม่งเลยได้ไหมเนี่ยเอ้ย
น่าจะเอาไอ้นี่มา
หน้าหมันไส้ใช่ไหมธนูยิงหัวแม่ง
คนเตี้ยแบบคุณวานเราที่เคยทำอ่ะ
ธนูยิงสักทีดิยิงสักทีดิยิงสักทีดิไอ้ตัวที่นั่งอยู่เนี่ยยิงสักทีดิ
อันนี้อันนี้คือพร้อมบวกกันใช่ไหม
เออนั่นแหละจะได้กลับไปมันตีนี่นะ
ตุบ
ตรงเมืองคิชใครใครยืนมองดูเราอยู่ครับทับสีแดง
อ๋อไม่ใช่
อ๋อไอ้นั่นการการเมืองครับการเมืองครับไอ้นั่นการการการจากของจักรวรรดิครับ
แต่จริงๆอยากตีกับการเมืองนะ ส่วนตัวกับไอ้ปีเตอร์ล้วนๆเลยหวานกูต้องตีจัดเลย
น็อตไปขวาพี่ไปซ้าย
แผนของเราคือไม่มีแผน
เอ่ อข้างไหนซ้ายข้างไหนขวานะแป๊บนึง
โอ้จบแล้วไปทหารมายังไงวะเนี่ย
เฮ้ยมันมีอะไรยิงด้วยอ่ะ
ไม่สิ้นหวังเลยครับผมได้ยินเมื่อกี้ที่ผมสิ้นหวังเลย
ดูสิ้นดูสิ้นหวังดี
ทหารเราสุดยอด
ไม่จ่ายเงินเลยนี่อย่างเงี้ย
เอ้ยเฮ้ยใครทำอะไร
Berserker เราอยู่ข้างหลังแนวใช่ไหม
ไม่มี
เฮ้ย
มี berserk ด้วยเหรอ
พวกขวานอะ
ไม่มีขวานอยู่แนวหน้าเด้อทุกคนมีขวานหมด ไม่มี berserk แล้วตอนนี้
กระจายป่ะ
เมาส์แม่งเมาส์ไม่พร้อมตั้งโล่อะแม่งโล่มัน
อดีตอดีต berserk มา มาเป็นในนี่หมดแล้วนะคนโล่หมดแล้วนะ
เป็นทหารราบถือโล่ถือขวานอันเดียวตอนเนี้ยเมื่อยอะเนี่ย
โมงแล้ว
ปล่อยก่อนแล้วกันนะช่างแม่ง
เอาเร็วเร็ว
ไอ้เอ้ยชอบไอ้คนที่นั่งข้างผมไอ้คนที่นั่งข้างๆผมเนี่ยยังชอบเลยเว้ยขาก็ดี
หนึ่ง
ยิงโล่ธนู
ยิงเลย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 พยายามยิงยิงม้าพยายามยิงม้า
ไปตามไปตามไปตามไป
ทำเลยทำระวังซ้ายนะ
หมออยู่ตรงๆนะ ดูเสมอ
เขาเขาก็น่าจะเดินหน้าชนมาไม่น่าถอยหรอกเพราะมันอะ
มันเดิน
เอาไปได้
บัวลอยสับละ
เรียบร้อยธนูกูโดน
ระวังระวัง
ธนูธนู
โอ้โหเหี้ยโคตรพลาดเลยสัตว์นั่นน่ะ
อืมแม่งรอดเฉยน่าจะแทงม้ากันกัน เกือบ
ทางคิดอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เฮ้ยด้านหลังมาเฮ้ยมันฟังผมทำไมเอาหมอ
โอ้โหมั่ว
อ๋อมันจะล้อม
เฮ้ย
หมอลุยแล้ว หมอไม่สนแล้วหมอลุยแล้ว
เออสวย พยายามยึดจุดไว้พยายามยึดจุดไว้อย่าออกอย่าแตกอย่าออกจากกลุ่มอุ้ยแทงมาแทงเขาถูกมา
เอ้า ไอ้เหี้ยเพื่อน
ยิงโดนหัวตายเลย
เกือบตาย
ลุมมาลุมมาลุมมาตรงนี้สวยสวยสวย
โดนแตกแล้ว
เฮ้ยโดน
ขอโทษ
โดนตีหลังเหมือนเพื่อนตีหลัง
หมอหมอหมอมาเดี๋ยวผมเป็นหมอ
ยิ้วหน่อยยิ้วหน่อยยิ้วหน่อย
โดนเพื่อนตัดแลนใส่ผมร่วง
ปวดดีกว่าเนี่ย ยื้อไว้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 
โดนแลนอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เออโดนแลนใส่ตาย โดนเพื่อนตีเอ้ย
เพราะหมอแตกหมอแตก เออหมอแตกแล้ว
เพื่อตายหมด
ตายคนแรก
ลงหมา ตาย
ฝั่งเขาเหลือเยอะไหมน่าจะเหลือเยอะอยู่มั้ง
รุดดิรุดดิ
เยอะแบบเป็นยี่สิบกว่าคนอ่ะ
เราแทงกันเองไงดิประเด็นน่ะ
เขาล้อมนะเขาจะล้อมเรา
เราเป็นสามสิบสี่สามสิบสี่สามสิบเขาบวกแปดเป็นสามสิบแปดน่าจะมีประมาณแปดคน
เขาเยอะกว่าเราหน่อยนึง
อันนี้ก็เราไม่ไปเล่นต่อแล้วเรามา